สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 10 เลขขายดีงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 58 19 75 28 29 13 05 43 71 11 แม่จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้า1ชุดคือ 28 ชนกัน2เจ้า 1905 แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ 29 13 71 แม่จำเนียรชนกับแม่ธรรมเนียร และชุดตัวเลขของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 58 75 43 11 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ